วงเล็บ3ใช่ไหมฮะ วงเล็บ3ที่ท่านว่าไงนะฮะวงเล็บ3เนี่ย ให้
คือที่ตรงเนี้ยเนี่ย ในที่ป่าเนี่ยคงออกไม่ได้
ออกไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะ
ส่วนวัดเนี่ยที่เป็นผู้ร้องเนี่ยไม่มีกองกำลังรักษาความเรียบร้อยครับ ก็เราก็ชี้แจงให้ไปแล้วทั้งหมด
ก็หมายว่าอยู่ที่ที่ดินกับป่าไม้จะไปเคลียร์กัน
ครับ จะไปเคลียร์กันครับเอาไว้อีกอย่างนี้ครับ
คือวัดเนี่ยอ้างว่าป่าไม้อนุญาตแล้ว
ครับ
ท่านจะไปตรวจสอบเมื่อไหร่ก็แจ้งที่ดินไป
ครับ
ขอไปดูเอานสลไปดูไปวัดเลยว่านสลอยู่นะฮะแล้วเมื่อรู้แล้วเนี่ย ท่านไปดูอีกทีเอาเอกสารดูที่ตรงที่ด้วยงั้นก็ขออนุญาตยังไงไม่อ๋อพื้นที่แปลงนี่นู่นทั้งเขาเลยอย่างเงี้ย
คงไม่ฮะ
ก็คงไม่มันก็ต้องมี
แต่ว่าการใช้ประโยชน์พื้นที่นี้ต้องมีเอกสารแผนที่มี กิจกรรม
ทีนี้ท่านไม่ยื่นของก็ต้องมีแผนที่รู้ขอบเขตท่านลงไปดูเอกสารท่านอีกทีแล้วกันว่าตลอดตรงนี้เขตป่าไม้ตรงไหนและที่วัดเขาขออยู่ตรงไหนถ้าเกิด ครับ
ขออนุญาตท่านประธาน
นะ
ขออนุญาตอีกประเด็นหนึ่งเอาเข้ามาดูในที่ประชุมเพราะว่าถ้าคนต่างยื้อนะครับ
ต้องรายงานครับชุมว่า2 เดือนครั้งเหรอ
เจ้าของที่ดินเนี่ยอำเภอที่ไปยื่นหรืออาจจะมีอยู่ใน
ยื่นออกนสล
เจ้าของที่ดินเนี่ย ที่จะมาส่งให้เขาไปอยู่ก็ไม่มีคน
ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปตรวจสอบกับที่ดินว่าตรงไหนที่ป่าตรงไหนที่นสลแล้วใช่ไหมฮะ ต้องไปที่มาดู